ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอต้อนรับสู่รายการ koonEARTH CH อีกครั้งหนึ่ง เลยนะฮะ กว่าจะได้มาเล่น โคตรเจ็บขา มาเล่นไหมครับ ต่อไม่ใช่หนังนะ ผมก็สร้างลงไว้มาก นี่ลงพี่ลงพี่ นี่ก็ผมสร้างเล่นเฉย
เออ
สร้างเล่นเฉยๆนะ ไม่มีทำก็ลืมเปิดมอนด้วย
ไม่แกล้งหรอก
ก็เอาเปิดมอนเลยเหรอวะ อ๋อ
อืม โอเครีบมานะ อือฮึ
ตรงนี้ ก็เป็นอาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ก็ได้
ให้เวลา
ก็แบบว่า
2 นาที
ขอปิดมอนแป๊บ
2 นาที
แล้วกูก็ไปเปิดตอน
เออ
อันนี้ part ที่เท่าไหร่อะ
ก็ทำได้เยอะแยะให้ไปทำ
ก็ใช้ชื่อเดิมเนาะไม่ใช่ใช้ชื่อ
ทำ
เก่า
ไปเลย
ไหนนะ
นะ
นี่ไง minecraft PE โอเค
2 นาทีต้องเสร็จอย่าง
ก็นะฮะ ก็รออีก2วันแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาเล่นไอการเอาชีวิตรอดใน
เยอะไปอ่ะ 1 นาทีอะ
7 วันนะ ก็เป็นแต่ผมคิดสดๆเลยตอนที่เล่นอะ ไม่ได้แต่งอะไรเลย
เร็วรีบมา
ไม่ได้แต่งไม่ได้ตรงอะไรเลยนะ แต่งสดเลยขณะที่เล่นนะ
เอาไปทำงาน
ก็ที่บอกว่าฆ่าอะไรเพื่อนนะ
10 นาที
ก็แต่งสดเลยตอนนั้น เนาะ
เอา
ก็วันนี้จะมาเปิดเพลงกันด้วยแล้วกันนะ วันนี้อยากให้เพลงอะไรก็คอมเมนต์นะฮะ มีคอมเมนต์นะ ตรงข้างนี้ตรงนี้
คอมเมนต์ผลงาน
ก็เพลงแรก ที่จะเปิดได้ฟังก็คือ
วัน
แป๊บนะขอดูก่อน เดี๋ยวนี้ก่อนขอเปิดเพลงก่อน เอาวันนี้ก็จะเป็นเธอทำฉันเสียใจแล้วกันนะ เธอทำให้ฉันเสียใจ
อะไร
เธอ
อะไรนะ อ่า
เธอทำให้ฉันเสียใจ
กี่นาที ไม่
ว่าตัวเธอ จะรัก ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะเดินไป ไม่ว่านานเท่าไร ฉัน ก็จบพอเพลงนี้จบนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพลงที่ไอ้นั่นข้างหลังอะ เป็นคนบ้านะ เสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้นั้นร้องไห้ร้อนร้องไห้ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำให้วิฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันรักง่าย จากเธอ แล้วก็ จน นี้ ไม่ว่านานนับปีรักของเรายังคงต้องไป เมื่อเรื่องของทุกที ยังคงแล้วจริงๆ ต้องทำให้ฉันเสียใจ ทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ร้อนมนหมดง่ายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันง่าย จากใจ ของฉันจากไป ของฉัน ฉันจากใจ ฉัน ทำฉันเสียใจ ทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ความต้องหมดได้ เธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายให้เดินความรักของฉันมันได้ จากมา ที่โลก ไหน ลาย ทำให้ฉันร้อง ทำให้ฉันเจ็บช้ำ เพราะทำฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ความนหมดใจ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันหาย ของฉัน ตายแล้ว เธอทำฉันเสียใจ เธอทำฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลาย ก็บอกแล้วว่าพอเพลงนี้จบก็จะจบคลิป ก็ซิกซ์ดี นะ ก็จะปืนเลยนะ บ๊ายบายครับผม เธอทำให้ฉัน